สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะ Hunting Outdoor Shop ตัวนี้นะครับ NFZ50 นะ ก็ เอาเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ กระเป๋านะครับ แถม1ใบ โยนลงไปก่อน ลูกนะครับ แถมลูกทั้งหมด6ลูกนะครับ ลูกสั้น3ลูกยาว3นะเอาไปยิงเล่นกัน นะ มีเป้าไว้ด้วยไปลองดูแล้วกัน ต่อมานะครับ นี่ตัวหน้าไม้ตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขาคือนี่ นะครับสายยิงปลาเนี่ยห้ามพลาดเลยแหละผมบอกไว้เลย พวกยิงปลาทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องไปมองตัวอื่นครับ ตัวนี้แหละคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว ยกเว้นท่านมีเงิน ก็ ไปมองตัวที่แพงกว่านี้ได้นะครับก็จะสวยกว่านะคุณตรง ตัวนี้นะข้อดีของเขาคืออย่างนี้ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น เห็นไหม นี่ เวลาอ้านะดูสายตรงนี้ด้วยนะ อย่าอ้าให้สายไปพันอยู่อย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ พังเอา นี่ให้สายเข้ากลางอย่างนี้ ยกจึ๊บ ได้แล้ว ผ่านท้ายก็ อย่างกับ AK เลยนะครับยืดหดได้ เนี่ย ยืดได้หดได้ล็อกได้ จัดให้เหมาะสม อันนี้ก็ได้ นี่ ยิงปลาเนี่ยนะครับผมแนะนำ ให้ใช้ตัวนี้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งนะ อยากรู้ราคาคอมเมนต์ไว้ก็ได้ ตัวนี้คือศูนย์เปิด เห็นไหม นะศูนย์เปิดใส่เข้าไปได้เลย โอ้โทษที ไปโดนรีโมทแอร์ เปิดแอร์ก่อนไม่ได้เดี๋ยวเป็นลม นะฮะ จัดให้ตรงจัดให้ตรง ใส่ยังไงวะด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวดูก่อน ล็อกนะครับ ศูนย์ หลังปรับสูงต่ำไปปรับซ้ายขวาไอ้สูงต่ำได้ แหม ศูนย์หลังปรับสูงต่ำศูนย์หน้าปรับซ้ายขวานะครับศูนย์หน้าเป็นศูนย์เหล็กเลยนะครับอันเนี้ยถ้ายิงปลาเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้พอ นะครับอย่างนี้พอ แต่ถ้าท่านจะยิงสัตว์ใหญ่นะครับ มี option กล้องตัวนี้ ให้ไปด้วย กล้องพร้อมขาจับ กล้องโคตรจ้าบอะ มีไฟด้วย ไฟสองสีด้วย อันนี้สีแดง ช่างมันเถอะ เดี๋ยวใส่กล้องให้ดู ก็ แถมเลยนะ ไม่เอากล้องก็ได้ ไม่เอากล้องผมลด1,000แต่เอาไปเถอะ นี่ขาก็แถมมาให้ ใส่ได้เลย เดี๋ยวจะมี ชี้แจงหลายอย่างอยู่ ตัวนี้นี่มัน ลึกลับซับซ้อนเกินที่เห็นอยู่ นะครับ คือประสิทธิภาพเนี่ย มันเกินหน้าตาอยู่เยอะ ตัวนี้ความเร็วนี่ตก300กว่านะ จริงๆคือตัวนี้นะครับ ก็คือ NFZ50 นะครับ แล้วก็ Jaguar 2 นะ Jaguar 2 Black Cat นะครับ ของ Barnett นะ ความเร็วใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ แต่ราคาในตัวนี้จะถูกกว่า ค่อนข้างเยอะ 9,000 อ่ะ ตัวนี้เอา ก็ไม่หลุดหมื่นอ่ะ จากัว2นี่ 11,500 Black Cat นี่ 13,000 จากัว2ตัวที่เป็นสีพราง 12,500 เนี่ย เห็นไหม 9,000 เนี่ย ถ้าท่านไม่เอากล้องเนี่ยเหลือ 8,000 นะ เนี่ย scope ตัวเนี้ย ตัวที่ผมกำลังใส่เนี่ย ถ้าท่านเอายิงปลาเนี่ย ผมบอกเลย scope ตัวเนี้ยไม่ต้อง เพราะยิงปลาท่านใส่ scope อะ มันเล็งช้า ไม่ทันปลา ติดรอกยิงปลาได้นะ รอกแบบนี้ติดได้นะครับ จับกับรางด้านล่างเนี่ย มีขาจับขาย รอกกับขาจับ800นะครับ แต่ถ้าเอารอกตัวนี้ 1,000นะครับ กับขาจับด้วย รอบมัน700อ่ะตัวนี้ ส่วนรอบตัวนี้ตัวละ500ขาจับ3นี่เห็นไหม แล้วขึ้นสายก็ มือดึงนี้ไม่ดึงไม่ขึ้นนะครับ มือดึงเนี้ยดึงไม่ขึ้นนะต้องยืนแล้วเหยียบเอานะครับ ขึ้นสายแล้ว มันจะ safe auto อันนี้คือปลด safe นะครับมันจะ safe อย่างนี้ท่านก็ปลด safe ปุ๊บถึงจะยิงได้นะครับไกมันถึงจะเหนียวได้ นะถ้า safe อยู่เนี่ยไกมันจะแข็งนะ ปลด safe ปุ๊บเนี่ย ไกมันจะนิ่ม นะก็ น้ำหนักพอสมควรเพราะว่า เหล็กทั้งดุ้นนะครับรางเรืองเหล็กหมดแล้วก็เอาโพลิเมอร์มาครอบไว้ทีหลังเฉยๆ ผ่านท้าย ยืดเต็มที่เลยเท่านี้ โอ้โหเท่านี้นี่ ยิงยากนะเนี่ยต้องขนตัวโตเนี่ย180กว่าเนี่ยช่วงขนาดเนี้ย ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอเนี่ยสำหรับผม นี่ นะ เขาใช้ลูก ตัวนี้ได้นะครับโดยไม่เสียหายนะแต่อย่าใช้ลูกเล็กกว่านี้นะ ตัวนี้เอาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเล็กสุดได้เท่านี้นะครับ ไฟเบอร์อย่างนี้ใช้ได้นะครับและเขาใช้ลูกแบบนี้ได้ด้วย นะครับนี่ลูก X-Bow นี่ หัวล่านี่ นี่ พอดีน็อกเลยเห็นไหม นะฮะ น็อกจับเข้าพอดีลูกเลยนะกึ่งกลางลูกเลย เนี่ยใช้ลูกแบบนี้ยิ่งแม่นนะครับยิ่งแม่น แม่นหนักกันเข้าไปใหญ่นะครับตัวเนี้ย แล้ว ลูกมันถอยไปได้ถึงสุดนี่นะครับไปรับ สปริงข้างหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะสัมผัสสายเลยตอนยิงออกนะ ก็ แม่นเข้าไปใหญ่นะ ลูกพวกนี้เปลี่ยนหัวได้มันใช้ลูกพวกนี้ได้ด้วยนะครับไม่เหมือนหน้าไม้ราคาไม่ถึงหมื่นทั่วไปนะยิงลูกอย่างเงี้ยส่วนมากยิงไม่ได้ยิงไม่ไปนะครับลูกพวกนี้ มันยาวมันใหญ่นะครับ แต่เนี้ย ยิงได้นะครับแล้วก็ยิงได้ดีด้วยลูกพวกนี้ ข้อดีเขาคือมันเปลี่ยนหัวได้นะครับ คุณใช้หัวแบบไหนก็ได้ผมมีขายหมดอะนะ ยิงหมูยิงอะไรนี่นัดเดียวรับรองอยู่นะครับเกินคุ้ม แต่ว่าหมูเลยนะครับ วัวไม่รอดเลยคนไม่ต้องถามอะ แผลขนาดนี้นะ ก็ ตัวนี้นะครับ อย่าได้ไฟนะ ยิงโดยไม่ใส่ลูกอ่ะห้ามเด็ดขาดนะ ท่านไม่ยิงนะครับท่านจะเก็บ นี่มีเหลี่ยมตรงนี้ กดตรงนี้ กดได้ไหม เวลาล็อกก็ล็อกให้แน่นทุกครั้งนะครับอย่าล็อกไม่แน่นนะล็อกไม่แน่นเนี่ย มันจะหลุดทีหลังเนี่ยท่านจะเก็บพับได้เลยเห็นไหม นี่กระเป๋า แถมไปให้อยู่แล้ว เนี่ย ใส่กระเป๋าได้ เอาไปไหนมาไหนได้สบายมาก ท่านเอาไป ล่าไปอะไรของท่านเนี่ยอยู่ได้เลยนะครับตัวนี้ เห็นไหม ชิวๆเลย ไม่คุกคามไม่มีใครรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ข้างใน นะ สบายสบาย ด้านข้างนี้ก็ใส่ลูกดอก มีช่องให้ใส่ อันนี้ก็จะเลยมานิดนึงนะ ก็ใส่ เขียงนี้ก็ได้อยู่ นะครับลูกพวกนี้ ใส่ได้สบายมากนะครับลูกนี้มันลูกยาว เพื่อช่วยในการยิงนะครับพวกนี้ก็สามารถจะใส่ห่วง นะมีห่วงมาตรฐานนะครับสำหรับใส่ยิงปลายังไงได้หมดเลย นะก็ ถ้าลูกพวกนี้ ใส่ไว้ได้เลยสบายมาก อ่ะ นะ ก็มาให้ดูกันนะครับพอเป็นกระใสนะสำหรับตัวนี้ สนใจก็ ว่ามานะครับใช้งานง่ายมากนะครับเนี่ย สายล่าเนี่ยเดี๋ยวลองจับเวลาดูนะ ลองนับดูพอเริ่มนะออกจากกระเป๋าเนี่ยปึ๊บ จนถึงพร้อมยิงนะใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะ จัดสายให้ดีอย่างที่ผมบอกไม่ต้องรีบนะครับปึ๊บ ยกปึ๊บ ดึงทางท้าย นี่พร้อมยิงแล้ว พร้อมแล้ว นะไวมาก โอเคนะ 9,000 นะครับ 9,000 ไม่เอากล้องลดให้1,000เหลือ 8,000 รวมส่ง ถ้าเก็บเงินปลายทางก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยยังไงก็โทรมา รายละเอียด 0860809669 รุ่น NFZ50 จำชื่อรุ่นให้ดีก่อนโทรนะจะได้แจ้งถูกว่ารุ่นอะไร